เครดิตผู้แปลเคล็ดวิชาโคตรเกรียนนะครับ เรื่องการเกิดใหม่ของจักรพรรดิเกรียนตอนที่1ณดินแดนศักดิ์สิทธิ์ฟ้าผ่าพงเพงพงเพง300 ปีที่ผ่านมาเราไม่เคยคิดเลยว่าผู้หญิงที่ทำให้เราเจ็บปวดในวันนั้นจะเป็นคนเดียวกับที่เราโหยหาในวันนี้ อันนี้คือนางเอกนะครับพระเอกได้นึกถึงนางเอกเมื่อชาติที่แล้ว ยอย กระจกมิติ เจอชินข้าขอโทษยอ โชคดีที่มีกระจกมิติรอบนี้ยังไงก็ต้องได้ผลอย่างแน่นอน พวกเจ้าสองคน ส่งกระจกมิติมาให้ข้าซะดีๆ ไอ้หลางยางจินหัวชุยเซียนข้าอุตส่าห์ไว้ใจเจ้าแล้วทำไม ถ้าอย่างนั้นก็มาตายด้วยกันนี่แหละยอยตุ้ม แย่แล้วตอนนี้เขาคิดจะระเบิดตัวเองฟูตุ้มตามตุ้มตามมาบ้านไป ก็เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ดาบก็เสียบหลังพระเอกชั่วฟู ไม่คิดเลยว่าเขาจะระเบิดตัวเองแบบนี้ อย่างน้อยก็มั่นใจได้เลยว่าเขาตายแล้ว จะเสียดายก็แต่กระจกมิติ จือชิน ข้านั้นไม่เคยกลัวความตาย หากแต่ชีวิตนี้ข้าได้เสียเจ้าไป หากชาติหน้ามีจริงแล้วก็ ขอให้เราเจอกันอีกครั้งณโลกนะครับผมณสถานที่คือบาร์สักที่หนึ่ง บิดบราเข้าสาวโอ้โห ก็กำลังนัวเนียกันอยู่นะฮะมาเลยคำป้ายขอเสียงหน่อยเร็วอย่างชางชางชาง เจ๊ ก็มีผู้หญิงเดินหาพระเอกนะครับผม นี่เราเกิดใหม่แล้วสินะ คุณชายจั่วไม่ได้เจอหน้ากันตั้งหลายวันคืนนี้เรามาสะบึมลืมกึมกันไหมจ๊ะ นี่แน่ ใส่หัวไปอ้า ฮ่าฮ่าฮ่ากาก ได้เกิดใหม่แล้วโว้ยรอบนี้ข้าจะครองโลกแบ่งเลยอย่าพีเป็นบ้าไปแล้วครับเฮ้ยเขากินยาไม่ได้เขย่าขวดหรือไงอะสงสัยดื่มมากไปหรือเปล่ามันเป็นบ้าไปแล้วเร็วเข้ารีบแจ้งตำรวจเร็ว เอ้ยนี่แล้วพวกเรา ก็ตำรวจก็มานะครับฟื้อะไร คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดเพราะทุกคำที่พูดจะเป็นหลักฐานมัดใจคุณเจ็บเคเป็นเพลงซะแล้วฮะผมผิดอะไรมาจับผมเนี่ยคุณตำรวจ